หลังจากที่ได้อะไหล่มานะครับ อะไหล่ที่เราต้องการก็คือปั๊มติ๊กนะฮะ หลังจากที่ได้มาเราก็จะมาใส่กันนะฮะ ตัวนี้สั่งมาใช้เวลาประมาณสามวันฮะ สามวันส่งถึง นี่คือถังน้ำมันฮะที่ยังมีน้ำมันอยู่ ใช้ผ้าปิดไว้นะฮะ นี่คือสาย น้ำมัน ตัวนี้สั่งมาใหม่เลยนะครับ เจ้าตัวเก่า เอ่อ เป็น ตัวที่ช่าง เอามาใส่ให้นะฮะ เป็นสินค้ามือสอง ใส่ได้ไม่เท่าไหร่ฮะ เจ๊ง ตัวนี้เขาจะมีลูกยางมาให้นะครับ พร้อมฝานะฮะ นี่คือตัวเก่านะฮะ นี่คือตัวใหม่ ลูกยางมันจะมีอยู่สองส่วนนะฮะ ลูกยาง ส่วน อันนี้จะเป็นน่าจะอยู่ติดกับฝานี่นะฮะ แต่ตัวนี้อยู่กับปั๊มติ๊กฮะ ใส่ลูกยางเข้าไปนะครับ ใส่ลูกยางเรียบร้อยนะฮะ ใส่ปั๊มติ๊กลงไปนะฮะ ปั๊มติ๊กลงสู่ถังน้ำมันเรียบร้อยนะฮะ ตรงนี้มันมีสปริงนะฮะ จะเป็นตัวกดเข้าไปนะ มันมีฝาล็อกอีกทีนะฮะ ใส่ สายน้ำมันเข้าไปนะฮะ เห็นไหมครับ ถ้าเกิดไม่ใช่ช่าง มันจะเป็นอย่างนี้ฮะ ใส่เสร็จแล้วครับ แต่ฝายังอยู่นี่อยู่เลยนะฮะ <laughs> เห็นไหมฮะ เราไม่ใช่ช่างฮะ มันก็เลยมีผิดพลาด ใส่เสร็จแล้วเราต้องถอดใหม่ฮะ เพื่อที่จะเอาฝาใส่ล็อกไว้ก่อนนะฮะ นี่คือความผิดพลาดของ คนที่ไม่ใช่ช่างนะฮะ เดี๋ยวถอดรื้อใหม่นะฮะ เดี๋ยวมาดูตอนที่ ใส่ฝา เรียบร้อยแล้วก็ใส่สายใหม่นะฮะ หลังจากปั้มกันมาพักใหญ่นะฮะ วิธีการใส่ที่ถูกต้องนะฮะ มันจะมีซีลยางครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะฮะ ตัวนี้เป็น ลูกลอยตัวเก่านะฮะเป็นชุดปั๊มติ๊กตัวเก่านะฮะ จะมีซีลยางตัวนี้ฮะ ซีลยางที่ ไว้สำหรับกันน้ำมันระเหยขึ้นนะฮะ เจ้าตัวเจ้าซีลยางตัวนี้เราจะใส่กับอันนี้ไม่ได้นะฮะเราต้อง ถอดออกลงอย่างนี้นะพอใส่ปั๊มติ๊กลงไปใช่ไหมเอาซีลยางตัวเนี้ยใส่กับขอบ อของถังก่อนนะฮะ ใส่เสร็จแล้วถึงจะดันตัวปั๊มติ๊กลงไปให้ล็อกอกับซีลยางนะฮะให้เข้าไปกับซีลยาง อย่างนี้นะ ถึงจะใส่ได้ อันนี้ผมปั๊มอยู่พักใหญ่เลยนะฮะ เดี๋ยวมาดูปัญหาที่สองที่ผมเจอนะฮะ เพราะว่าผม คิดว่าเป็นของที่ ซื้อมาชุดใหม่นะฮะ นี่นะฮะ ผมซื้อมาด้วยกันเป็นชุดนะฮะ ว่า
แม่บอกว่าแม่จะไปเอาเงินเข้าเหลือเวลาแค่ครึ่งชั่วโมง
อืม
พอว่างเปล่า
ไม่
โอเคไม่ว่าง
อ่าตัวนี้ผมซื้อมาเป็นชุดใหม่นะฮะ แล้ว ปั๊มใส่อยู่พักใหญ่นะฮะผมก็ว่าใส่สุดถึงขอบแล้วนะ แต่ใส่ไม่ได้ กลับกลายเป็นว่าตัวเกลียวตัวนี้เข้ากับตัวเก่าไม่ได้ฮะผมก็ไม่เข้าใจว่าเพราะอะไร ขันเท่าไหร่ก็ไม่เข้านะฮะ ผมไปลองเอาฝาเก่าใส่ฮะใส่ได้จบนะฮะ เล่นซะเหนื่อยเล่นซะเจ็บเลยนะกว่าจะใส่ได้ที่เหลือก็คือเราก็ประกอบสายครับ ประกอบสายคืนให้เหมือนเดิมทุกตัวนะฮะ เส้นสุดท้ายใส่เข้าไปนะครับ ใส่ตัวล็อกให้เรียบร้อยฮะ เป็นอันเรียบร้อยนะฮะวิธีการใส่ปั๊มติ๊ก ที่เหลือก็ประกอบ ประกอบอุปกรณ์นะฮะ ปักตัวนี้สวมเข้าไปนะฮะ สายไฟนี้เป็น สายเบรกนะฮะ เบรก มือนะฮะ อ่าตรงนี้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ผมไม่น่าจะลืมอะไร เดี๋ยวลองดูฮะ ว่าเปิดสวิตช์แล้วปั๊มติ๊กทำงานไหม โอเค มีเสียงปั๊บติ๊กทำงานนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับว่า เราจะสตาร์ทติดไหมเนี่ย ต้องแบตเตอรี่ผม แบตน้อยนะฮะ อยู่ตำแหน่งเกียร์ว่างนะครับ เรียบร้อยนะครับ สองเดือนกว่านะครับกับคันนี้ที่ไม่ได้ ใช้งานนะฮะ เพราะรอ ปั๊มติ๊กจากช่างนะ ช่างบอกว่าจะมันเป็น ปั๊มติ๊กที่ช่างมาเปลี่ยนให้รอบนึงแล้วนะฮะ แต่พอดีปั๊มติ๊กที่เปลี่ยนไปมันเจ๊งนะใช้ไม่ได้ ปั๊มติ๊กตัวนั้นมีมีเคลมมีประกันนะฮะก็รอเคลม สองเดือนกว่า ยังไม่มานะฮะ ผมจนแบตรถข้างนี้หมดนะฮะเพราะมันสตาร์ทไม่ติดอยู่แล้ว ผมก็เลยไปชาร์จแบตลองลองมา ซื้อปั๊มติ๊กใส่เองนะเพราะรอไม่ได้ไม่งั้นเราก็ไม่ได้ใช้รถนะครับ อันนี้ลองนี้เป็น วิธีการใส่เป็นตัวอย่างให้กับเพื่อนๆนะฮะที่ อยากจะลองทำเองนะ เราสามารถทำได้ครับ ไม่ทุกอย่างมีครั้งแรกเสมอฮะ ใน YouTube ก็มีให้ศึกษาดูวิธีการ เปลี่ยนวิธีการใส่นะ โอเคครับเผื่อจะเป็นแนวทางให้เพื่อนๆนะครับ ขอบคุณมากครับที่รับชม